เตะด้วย
ดีตัว
เขาเตะ ปลาบ่อยู่เตะมัน ปลาบ่อยู่มันสิฮอดเช้าบ่ ปลากลับน้องกลับน้ำกลนเบิดนี่
1-0
บ่มีผู้ใดไปสู้กับบางบ่อตัวบัด
อ๋อลูกเสือ คือเสือ เสือดีโบด เสือดีโบด
ฟูลิฟแก้ว เจมบางบ่อ
0-2
เสิร์ฟแปรข้ามฟรี
ไปพูดให้มันมากเดี๋ยวร้องไห้นะ ไม่เอื้อนแต่ได้เถอะวะ เอาวางไปนะวางไปนะ
1-2
ก็เล่นได้แต่บางคน
2-1 2-1
เดียวดี
ใคร ดีอยู่ แต่ว่าดูก็จะเป็นถึง
เดี๋ยวดีเขาบ่ลงหรอกก็ เดี๋ยวดีเขาบ่ลงหรอก ผมมองไม่แล้วก็
เอาเจมส์อย่ามาติดเกี่ยวครับ ฟูไหลเข้าไป เอามองไม่ข้ามครับฟูครับ
2-1 1-2
1-2ครับ เจมไหลเข้ามาครับล้นมาครับ ลูกเปิดไหลเข้าไป เอาปาดดีครับ
2-2
ไม่เหมือนตังแล้ว
บอกแล้วอย่าไปสวน6-1 6-1บอก
หนึ่งบ้าอะไรก็จะทำใจจะขาดคนเตะยังใจจะขาดเลยเมื่อกี้นี้
ยก
ต่อสอง
เออ
ผมมองว่าเหมือนเสือแล้วผมก็ว่า 200แล้วมันผิดบางไหนกันเลย
แม้พอชนะเราพูดได้เลยนะเดี๋ยวเดี๋ยว
เสิร์ฟครับ
เออแค่นั้นแหละ
ไม่ใช่ อยากให้ได้กันทั่วถึงอยากให้ได้กันทุกคน
ตัวถึงบ้าเลยค่ะตัวเตะยัง
ปกติถ้าไม่มีคนเอาก็จะอุ้มไว้คนเดียวนั่นแหละอยากให้ได้คนอยากให้ได้กันทุกคน
กันอุ้มไว้เผลอๆแพ้วะ
2-2
ไม่ ทิ้งให้ผม ตั้งใจจะเตรียมเงินมาเตะแผลนี้อยู่แล้ว ไม่แต่ก็มีคนบอกหลายคนเลยมันเลยใจเสียนะปกตินั่งดูนะมันสู้ได้อะ ผู้นั้นก็ว่าสู้ว่าได้ผู้นี้ก็ว่าสู้ว่าได้อีหยังวะ กูไปอ่านแผลกินเจ้าของหรือเปล่ามาคิดในใจอยู่
3-3
ซีหรอก
โอ้พอ
เมื่อรับเมื่อรับเมื่อรับ
ผู้ยังผู้เสือกล้ามสีดำผู้นี้บอกว่าโอ้ยจังได้ก็สู้ว่าได้เจ้าสู้ว่าได้เด็ดขาด
เมื่อรับเมื่อรับเมื่อรับ
หลอกนะ ไว้ต้องเสีย
ไม่ใช่ให้กูใจเสียเลย เอาครับติดเกี่ยวฟูครับ ปาดดีครับฟูลูกแก้วครับ
เฝ้าดีๆด้วย เออ เออเอา
ว่าพัดเนต
อย่าจับแดงกรรมการโอ้ยเดี๋ยวใบเหลืองออกกันเตือนหน่อยเดี๋ยวใบเหลืองจกออกมาหน่อย
ผู้ใดเสมอไว้
อันนี้เล่นวันชิมกาโรชาอยู่ถึงเช้าดิ
ได้เพราะว่า
ว่ามาเฝ้าหรอเมื่อกี้
ดูกันเหรอ เอาลูกพี่อยู่ผมก็อยู่อ่ะเออแค่นั้นแหละ
โอ้โหสไลด์เกี่ยวนี่ โอ้โหครับสไลด์เกี่ยวลูกนี้ดีมากครับพี่เกมครับ
ไอ้น้องดีไหม
ดีนะ
ขานอกนะครับ ที่กรรมการนะครับ
เมื่อรับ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  เมื่อรับเมื่อรับเมื่อรับ
ประกาศหน่อยไม่จำเป็นไม่ต้องช่วยดูบอก เอาฟูไหลเข้าไปครับ เอาปาดดีครับฟูลิบแก้วครับ
เป็นคนที่เดียวผมเสิร์ฟ ตั้งแต่ผมเดินสายเสร็จแล้วก็มาไอ้นี่เสิร์ฟมันทำให้ผมหลง
เมื่อเสิร์ฟเมื่อเสิร์ฟเมื่อเสิร์ฟ
ทำอ่ะมัน ท่านถามตามลูกทำลูกทำไม่ผ่านแต่ถ้าเสิร์ฟผมยกให้เขาเลยยอมรับเลยว่าเขา
3-3ครับ โอ้ฟูเสิร์ฟซ้ายครับ ฟูมันก็ถนัดซ้ายแล้วเนี่ย4-3ครับฟูลิบแก้วขึ้นนำครับ เกมเปิดไม่ออกครับขึ้นนำ5-3ครับฟูลิบแก้วครับ มันดึงเอาตอนนี้อะไรนี่ เห็นก็มันคนละเบียด
ไม่ต้องเกี่ยว
เดียวแล้วอีก ยายาปฏิเจ้ากระยา
อันนี้เตือนไปใช้ว่ากลับเราบอก ได้เวลาได้แมว ได้เวลาแมวล่ะ นี่แหละเวลานี่แหละโปรโมชั่นมาล่ะ
อันนี้แฮงว่าไม่ยัง อันนี้แฮงว่าไม่ยังค่ะ
มันร้อนแบบอ้าวอ่ะ เราสองคนไม่ค่อยกิน สนามหายเปียกว่ะ
ครับไล่มาเป็น4-5ครับ เจมบางบ่อครับ
แล้วมันเสือบดีด้วยเนาะ
เสือบพุ่งดี
นี่เนื้อเสือบดี
มันหันบ่ให้มันเสือบ ให้มันเสิร์ฟมันยกบ่เข้าดอก เอาฟูไหลเข้าไปครับเอาเกียร์ดีครับ
มันเดี่ยวกับผมมันทำให้ผมเหนื่อยได้ โยกซ้ายโยกขวา
ใครเครียด
5-4ครับ ฟูเล็บแก้วได้เสิร์ฟครับ
ว่าแล้วผมมีดีเขาบ่ลงหรอก ผมมีดีเขาบ่ลงหรอก
4-5ครับเจมบางบ่อได้เสิร์ฟครับ เสิร์ฟออกครับ5-4ครับฟูลิฟแก้วเสิร์ฟครับ ออกครับลูกนี้ครับ
ง่ายออก
4-5ครับ ครับเสิร์ฟดีครับฟูยังลากเข้าไปได้ครับห่างครับ แก้ไขไปครับนี่ครับ เกม
นี่แล้วแต่ก็ลากตีเนี่ยมันไม่เปลี่ยน
แต่มันเร็วคือบักตะเนี่ยมันยังดี
เนี่ยมันเล็กหน่อย
ไหลเข้ามาจากแลนมาเตะท่าน
มีพื้นฐาน แต่มันชอบดีกับเก่งเก่ง
เนี่ย
พื้นฐานนี้ไง
พี่ดังยกนะพี่ดังเอาสิ
มันนึ่งมองฉันไปคิดว่ามันเก่งแต่ก่อนมันเก่งไม่เก่ง
เขาจะได้ไปงานเขา
สอบมันได้
5-5ครับเกมบางบ่อได้เสิร์ฟครับ
นี่เดี๋ยวลูกเสือแหมมันลงนี่ตายได้มึง รับว่าได้เลย
ฝั่งนี้เป็นฟูลิปแก้วนะครับ ฝั่งนู้นเป็นเจมบางบ่อนะครับเสิร์ฟแปรข้ามฟรีนะครับเอาครับเจมไหลหลังครับนี่ครับยังไหลเข้ามาได้ครับ โอ้โหวางดีครับนี่ครับคุณเจมครับ
ลูกเสือกับฟูเป็นรองนะ ลูกเสือเป็นรองไป
ยิงจุดโทษ
5-5ครับเจมบางบ่อได้เสิร์ฟครับ โอ้โหครับถ้าข้ามมาครับฝาเป็นอัมพาตแน่ครับลูกนี้ครับ
คนเล่นอังกฤษแม่ง คนเล่นอังกฤษตาย เพราะว่ามันเสมอในเวลา เหมือนบอลมันรู้เหมือนบอลมันรู้กันอ่ะมันเห็นบอลปีนี้แบบยิงกันไม่ขาดเนาะมีแต่เสมอยิงจุดโทษกันทั้ง
ตกลงอังกฤษตกชั้นหรือบ่ ตกรอบบ่
เล่นสกอร์ต่ำอย่างเดียว
ใช่
บ่แม่นอังกฤษตกหรอบ่
ลองรอดูเดี๋ยวมันยิงจุดโทษกันอยู่
กินโทษกันบ่
เสมอถ้าในเกมเสมอกันเสมอ1-1
ตายตัวบอลมันทันกันหมดแล้ว
ตาย
5-5ครับ
เกือบโดน
ว่าใจบ่แทงอยู่แล้ว
ยังว่าล่อง
แก้ไขครับฟูลิฟแก้วครับ เอาครับหมกออกครับขึ้นนำ6-5ครับเกมบางบ่อครับ
สวิตน้ำก่อน 1-0
สวิตเซอร์แลนด์นำ
ร้องว่ะบอลยูโรบอลโลก บอลซิงแซม
6-5ครับเจมบางบ่อได้เสิร์ฟครับ
มีได้เสิร์ฟ
ปาด
เล่นกันมาโคตรเหนื่อย
ไหลเข้ามาครับซันแบ็กไหมครับซันแบ็กมาดีครับตรงนี้ครับ นี่ครับตะกร้อกระดูก อย่าลูกแก้ไขนะครับมันต้องพายมาแค่ข้ามครับขอให้มันได้ทิศทางก็พอครับ
แบงค์200 200 แบงค์
บางคนยกห่างครับเตะหนักมาอย่างเดียวไม่ข้ามนะครับ
พี่200เอาก็ไอ
6-5ครับเจมบางบ่อได้เสิร์ฟครับ
เอา5ไปเลยแบ่งกันไป
นะครับฟูเปิดเอาครับเปิดแต่ครับ
พี่ก็สองกันพี่ก็สาม
เสิร์ฟมาก
ตัวทีม
ไม่พี่เอาสองไม่เอาสามไอ้แปงไอ้แปงไอ้แปงตาสายตาเยี่ยมเลยวะ เสมอกัน โอ้จะออกตัววะ เอาไม่ออกตัวอะไรนั่นขึ้นตัวนี้
ขึ้นนำ7-5ครับเจมบางบ่อครับ เอาดีครับลูกเสิร์ฟครับโอ้โห เอาไหลเข้าห่างครับตรงนี้ครับฟูแก้ไขไปครับเจมเปิดหนึ่ง ยกขึ้นมา โอ้โหเตะหักลงหัวได้เลยครับขึ้นนำ8-5เลยครับเจมบางบ่อครับ เปิดสายยกหัวได้ทั้งสองขา
อย่างไป
มันสามารถดึงขานอกได้บ่ ได้อยู่คุณก็ได้อยู่
8-5ครับ เจมบางบ่อได้เสิร์ฟครับ
พี่อ่านเจ๊
เอาครับโหนครับ ไหลเข้าไปครับ
พรุ่งนี้ก็ได้แล้วพรุ่งนี้ก็ได้คืนแล้ว
บ่เป็นหรอกปกติฟู่กับต้อยเขาเสียแปดแต้มเก้าแต้มเลยละ
บักป๊อบก็บอกคือนี่เดียว นะ บักป๊อบก็บอกคือนี่
เอาไหลเข้ามาครับห่างครับ แก้ไขไม่ข้ามครับตรงนี้ครับไล่มาเป็น6-8ครับ แก็บแก็บแก็บ แก็บแก็บ เจมเปิด ยกเข้ามาครับ ซันแบ็กไม่ข้ามครับ
พูดชานะพูดนะ จะเรียกอย่าขอนะชานะ
4,000ตัวไป2,000เนาะ
300ไอ้300
อาชีพ200เพราะเราไปหาเจ้า4,000เลยนะ
ได้มาเป็น7-8ครับฟูลิฟแก้วครับ
ชานะชานะชานะ
เจมเปิดซ้าย ไหลเข้ามาครับ นะครับหยอดไม่ผ่านครับลูกนี้ครับเห็นครับ ดีครับฟูลิฟแก้วครับ ที่เสมอเป็น8-8ครับ สามลูกลวน
น้องบางทีอยากได้เสื้อ พี่บอลทุกตัวใช่ไหม เที่ยวมากเลย
ผมจะอยากเนี่ยกู้ละล่ะเตะตะกอนมันอยู่เตะกับยูนไม่ได้เกิดเตะเตะสนิทไม่ได้เกิดไม่ได้เบาอย่ามาเยี่ยมกับอย่าล่อกันเวลายาง
เกมเดียวกับพวกปูอา ได้ก็ต้องบางพีก็ต้องเดียวกับพี่
เดี๋ยว
ได้สิจ้า
อันคนละอย่างนี่เขาคนละอย่างกับเขา
เหนือกลัวมันเคยวิ่งจังแบกไว้เนาะ
ดี
เป็นข่าวอีกมือเป็น
8-8ครับฟูลิฟแก้วได้เสิร์ฟครับ เสิร์ฟออกครับลูกนี้ครับ
บ้านเอื้อ
มาแล้ว
ไปดูนะแผลนี้นะ
8-8ครับเจมไม่เสิร์ฟครับ
นี่ ถึงลายอยู่สิว่าแต่
ผู้ได้รับบาดเจ็บ
ไม่ได้รับบาดเจ็บคือ
แต้มเราไป 4-2 ต่อ 2-1อะชิบหาย
8-8ครับ
ที่
เตะดีครับเจมส์ครับ
แล้วปาคมเสิร์ฟดีด้วยชิบหายลูกมามุดทุกเลย
แล้วไฟหน้ามาเตะให้2,200
แต่พี่
ตรงวันนี้ผมไม่ฟิตนะ
อันนี้ผมคุยแบบออกสื่อเลยนะแหละพี่วิทย์อ่ะ พี่วิทย์แพ้พี่วิทย์เข้ามาแก้ได้นะพี่ยุทธให้แก้อยู่
แก้2,200นะพี่วิทย์นะ
2,200นะครับออกสื่อได้นะครับ
โอ้ยพี่ตาเขาไม่เตะแล้ว พี่ตาเขาไม่ร่วมวงแล้วเขาบอกแล้วตัดขาดแล้ว
8-8ครับ ฟูลิฟแก้วได้เสิร์ฟครับ เกมเปิดได้ครับไหลเข้ามาครับ เหยียบดีครับตรงนี้ครับน้องเกมครับ
ชนะมันเต็ม
มันดี ครับเดี๋ยวตอนนี้มันจะสู้ได้ป่ะเนี่ย
แต่หันเตะตอนนี้มันกับมัน
สู้มันได้ป่ะ เสิร์ฟดี
เสิร์ฟดีครับยอมรับสุดเลยนะสุดเลยมันไม่ได้พุ่งแต่ว่ามันโดด
เสื้อดี
เนี่ยเสร็จแล้ว ก็ดีครับ
ดีครับตรงนี้ครับน้องเจมส์บางบ่อครับ
ออกตรงไหน
เอาไปมันเด้งจะว่าโยกโคตรแต่ว่าดี ทับโคตร ลงไหลลงไหล
ออกจะได้ล้มบักไหล
9-8ครับน้องเจมบางบ่อได้เสิร์ฟครับ ครับตัดหน้าดี
ผู้สารคาม
โอ้เงยปูพิการข่อยคักเนี่ย
แต่ว่าเขาไม่ได้อะไรนะเดือดร้อนอะไรนะ
8-9ครับ
เรียบร้อย
โอ้ย
ออกครับลูกนี้ครับ
ลงไปลงไป
9-8ครับเจมบางบ่อได้เสิร์ฟครับ โอ้โหนี่เสิร์ฟไล่ซ้ายสุดเลยครับ ดูไหลเข้าไปครับ เตะออกครับลูกนี้ครับ แจ้งไปเห็นบ่มันไปยืนดักตำแหน่งทั้งลูกมันสิไปมันอ่านทางลูกไป สายสุดแล้วมันสูงเด้บ่แม่นสายเลียดมาเลย คันยกกับยกแบบขาสูงอ่ะ โอ้ย10-8ครับ เจมบางบ่อได้เสิร์ฟครับ ผู้เปิดหัว ปาดดีครับฟูครับ ตรงนี้เป็นฟูลิฟแก้วนะครับฝั่งนู้นเป็นเจมบางบ่อนะครับเดี่ยวเสิร์ฟแปรข้ามฟรีนะครับ
เดี๋ยวจะโยนยังไงถ้าเขายิ้ม ยิ้มแบบพูด
ทีมแบบอันนั้นผู้ต่อสู้ฮูเรื่อง
ตามไป2แต้มนะครับฟูลิฟแก้วครับ8-10นะครับ ได้เสิร์ฟครับ อาร์ตบางบ่อไม่เข้าเลยนะวันนี้ เอาปาดดีครับเจมบางบ่อครับ
เอาไหมเอาไหมนี่อาการดู เข้าที่กลัวอยู่
ลงสนามไปตลาดอยู่ฟูลิฟแก้วนะครับ เดี๋ยวไหลไปอยู่ เจมบางบ่อหมดแล้วนะครับเอาครับนี่เปิดแต่ครับนี่ครับเสิร์ฟดีมากนะครับเจมครับ
เสิร์ฟเยอะแต่ก่อน
ขึ้นแท่นเรียบร้อยนะครับเจมบางบ่อครับ
ก็ได้ลูกเสิร์ฟเลย
11-8ครับทำงานครับโอเคทำงานสู้ๆเลิกงานแล้วก็มาได้นะ แมวและบอมก็รออยู่ เอาครับตามไป3แต้มนะครับ8-11นะครับฟูลิฟแก้วครับ เอาครับซ้ายครับขวายังอยู่ครับ แก้ไขมาก่อนครับโอ้แก้ไขดีครับ ล้นไปดีครับ เช้าเจอกันเลยมาเลยอดนอนต่ออดนอนนั่นแหละมาเจอกัน
อะไรปาตี
9-11ครับ เกมเปิด ไหลเข้ามาครับ สันแบ็กติดเกี่ยวครับ โอ้โหไปดีครับ
ดันนี่จะลงอีกละ
ไล่มาเป็น10-11แล้วครับฟูลิฟแก้วครับ
มันถึงกันลงอะไรกันแล้วนะ
นะครับจะตีเสมอได้หรือเปล่าครับ ฟูลิฟแก้วครับ10-11ครับ เกมเปิด ไหลเข้ามาได้ครับ โอ้โหครับยังเวอร์ได้ครับโอ้โหครับถ้าล้นมานี่จบข่าวเลยนะครับลูกนี้ครับ ครับจะเกมเลยหรือเปล่าครับแมตช์พอยต์ครั้งที่2ของเจมบางบ่อครับ11-10ครับ โอ้โหแต่ก็วันนี้ครับมีแต่เบียดกันที่ปลายเกม11ทั้งนั้นนะครับ โอ้โหนี่ครับไล่มาเสิร์ฟนี่ครับนี่ครับลูกเสิร์ฟครับโอ้โห เสิร์ฟดีนะครับเจมบางบ่อครับ เจมบางบ่อชนะไปได้นะครับ
ตะกร้อเสิร์ฟดีหมด